สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกครั้งนะคะกับ New China Insight by Dao นะคะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอยากที่จะอัดคลิปเยอะหน่อยนะคะเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ชีวิตในปักกิ่ง แล้วก็มุมหรือว่าประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวข้องกับจีนยุคใหม่นะคะ เรื่องที่จะมาเล่ากันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตชาวปักกิ่งยาม New Normal เป็นยังไงนะคะ โดยจะขอแบ่งเป็น episode ละกัน เพราะว่ากลัวว่าเนื้อหาจะยาวไป แล้วก็บางคนอาจจะไม่อยากดูคลิปที่ยาวๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ จีนเขาก็มีการปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับโควิดโดยตลอดเวลาระยะ 3 ปีนะคะโดยก็ยังยืนยันที่จะดำเนินนโยบายแบบ zero COVID แต่คนที่ไม่เข้าใจคำว่า zero COVID เนี่ยอาจจะคิดว่าไม่อยู่ร่วมเลย มาตรการคือล็อกดาวน์อย่างเดียว แล้วก็กระทบทุกสิ่งทุกอย่างแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมาตรการ zero COVID แบบของจีนเนี่ยเขาใช้คำว่า dynamic เข้ามา dynamic ก็หมายความว่าอยู่ร่วมกันแบบ จะยกตัวอย่างอย่างเช่น อันแรกเลยนะคะว่าคือการตรวจเร็ว แยกเร็ว แล้วก็กักเร็วสำหรับเคสที่พบนะ สมมุติว่ามี1เคสพบที่หมู่บ้านดาวนะคะ ก็จะเกิดการตรวจทั้งหมู่บ้านแล้วก็ละแวกโดยรอบอาจจะประมาณ 1-2 กิโล โดยจะมีการตรวจ PCR test แบบปูพรมและแบบรุกก็คือตรวจทุกวันอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์คือตรวจทุกวันทุกคนต้องไปตรวจนะคะ แล้วก็อันที่2เนี่ยทำไมจีนเขาถึงทำได้เขาถึงจำกัดการระบาดได้ประเด็นสำคัญคือเรื่องของดิจิทัลเขาใช้ดิจิทัลหรือ Health Kit เนี่ยเข้ามา โดยตัว Health Kit ของเขาเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวจับเลยอะจับพฤติกรรมของแต่ละคนเลยว่า คือไม่ใช่พฤติกรรมนะคะเป็นตัวจับ การคือเส้นทางการใช้ชีวิตเวลาเราไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะสามารถรู้เลย แล้วก็มีการบังคับให้แต่ละร้านค้านะคะ แล้วก็ร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็พวก convenience store ทุกแห่งร้านรวงทุกแห่งที่เราไปจะเป็นต้องสแกนลงทะเบียนใน Health Code ก็คือว่าเราต้องสแกนไอ้ตัว Health Kit อะค่ะของร้านค้านั้นๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคัดกรองอีกอย่างหนึ่งอะว่ามีใครเคยมาที่ร้านนี้บ้าง สมมติดาวเกิดไปร้านขายยาวันที่คนที่เจอโควิด คนที่ หลังจากนั้นมาเนี่ยเป็นเคสนะคะว่าติดโควิดเนี่ยดาวก็จะถูกเรียกตัวได้ใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ เขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่านอกจากเป็นการสแกนไอ้ตัว QR code ของร้านค้าแล้วนะคะ เขาก็จะมีการ ตามอะ tracking เราอะตามสัญญาณมือถือตำแหน่งที่เราอยู่ เป็นการ sharing ตำแหน่งก็คือเขาจะรู้ว่าเราไปไหนมาบ้าง คือถ้าเราเกิดเคยเข้าไปในกลุ่มเสี่ยง คือเป็นกลุ่มที่เคยอาจจะเคยเข้าไปในห้าง แล้วพอดีวันนั้นเนี่ยคนที่เป็นติดโควิดเขาไปเดินห้างพอดีอะเราก็จะมีแจ้งเตือนมาที่มือถือแล้วตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ Health Kit ของเราเนี่ยขึ้น pop up ขึ้นมา การขึ้น pop up ของ Health Kit ก็หมายความว่าเราจะไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้ เราต้องไปทำให้ไอ้ตัว pop up เนี่ยมันหายไปนะคะ ส่วนไอ้ตัว pop up เนี่ยวิธีการการแก้ไขก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือต้อง โทรหานะคะ แล้วก็ประสานกับ พื้นที่ที่เราพักเนี่ยในบริเวณหมู่บ้านเขาจะมีจูเหวยหุยเขาเรียกว่าจูเหวยหุยนะคะ ก็คือเป็นเหมือน เทศบาลประจำท้องถิ่นอะถามเขาว่า Health Kit เราเนี่ยเกิดเด้งขึ้นมาเป็น pop up ขึ้นมาจะทำยังไง เขาก็จะบอกวิธีการแก้ไข แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือ 90%เนี่ยเขาจะให้เราไปตรวจโควิดนะคะ PCR 2 รอบขึ้นไป ถ้าหากว่าเราตรวจทั้งสองรอบเนี่ยผลเป็นลบเนี่ยไอตัว pop up ก็จะหายไปอัตโนมัติ เพราะว่าในการตรวจโควิดแต่ละครั้งนะคะตรวจ PCR แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะสแกนบัตรประชาชนนะถ้าเป็นคนจีนบัตรประชาชนถ้าเป็นคนต่างชาติก็จะใช้แบบเป็น key แบบพาสปอร์ตหมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็ชื่อลงไป ซึ่งเขาจะสามารถ tracking กับ health code ของเราได้ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนเขาทำแล้วมันรวดเร็วจริงๆนะคะแล้วมันก็แบบเป็นลักษณะที่ว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาใช้แล้วก็ทำให้การ tracking คนที่เป็นแล้วคนที่เคยไป คือเหมือนเขาหาแบบเส้นสายการระบาดได้อย่างรวดเร็วอะค่ะเพราะว่าเขาใช้ระบบตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็ถ้าหากว่าผลโควิดเราเป็นลบ ทั้งสองครั้งจากการตรวจนะคะมันก็จะปลดล็อกอัตโนมัติ หลังจากปลดล็อกเนี่ยเราก็จะไปไหนมาไหนได้ปกติ ก็คือจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีhealth code นะคะเป็นสีเขียวเนี่ยหรือมี pop up ติดขึ้นมาเนี่ยหรือเป็นสีเหลืองเราจะไปไหนมาไหนไม่ได้เลย ก็คืออยู่ได้แต่ในบ้านนะคะ เพราะว่าไปทุกที่เนี่ยเขาจะดูไอ้ตัว health code ของเราว่าเป็นสีเขียวหรือเปล่า และถ้าหากว่า health code เราไม่ได้เป็นสีเขียวเราไปสแกนไอ้ QR code ของร้านค้ามันก็จะแจ้งเตือนค่ะเป็นเสียงเตือนเหมือนคล้ายๆแบบ รถพยาบาลนะคะเสียงดังๆอ่ะเขาแล้วคนที่อยู่ที่ร้านเขาจะรู้ว่าเราอ่ะมีปัญหาใน health code เขาก็จะไม่ให้เราเข้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะแล้วก็เป็นการแบบเหมือนเคสบังคับไปเลยอะว่าเราไปไหนไม่ได้ถ้าเราไม่มี health kit เป็นสีเขียวแล้วเราก็ต้องไปตรวจตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะแล้วก็ หลังๆมาเนี่ยเขาเรียกว่าจุดตรวจเยอะขึ้นในปักกิ่งนะคะก็คือกลายเป็น new normal ใหม่ไปแล้วนะประเด็นต่อไปจะพูดถึงก็คือ ตอนนี้นะคะ ATK ยังไม่มีใช้นะประชาชนที่จีนเขายังถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีข่าวออกมาว่าจะให้ประชาชนใช้ ATK เองนะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครไปซื้อ ATK ที่ร้านขายยาแล้วก็เอามาตรวจเองนะคะแล้วก็ผลของ ATK ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับเพราะว่ามันเข้าไปใน Health Kit ของเราไม่ได้ เพราะก็ยังใช้ PCR อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อมาก็คือชีวิตประจำวันของทุกคนในตอนนี้นะก็คือวันเว้นวันวันเว้น2วันอะไรเงี้ยก็ต้องไปเข้าแถวตรวจ PCR ตามจุดต่างๆนะคะก็จะเป็นภาพที่เราเห็นโดยทั่วไปอ่ะเป็นเรื่องปกติเป็น new normal ใหม่เลยจริงๆว่าทุกคนต้องไปตรวจเป็นชีวิตประจำวันนะ แล้วต่อมาก็คืออันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือว่าหลังๆมาเนี่ยมีการอัปเดตนะคะก็คือว่าตัวไอ้โค้ดที่ขึ้นรถอะค่ะตัวสแกนขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยของทางรถเมล์ นะคะ แล้วก็รถไฟฟ้ามันจะเชื่อมกับ health code ของเราเขาก็จะรู้ได้ว่าเรา health code เราปกติหรือเปล่าคือถ้าหากว่า health code เราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้มันก็จะไม่ให้เราเข้าก็คือมันก็จะแบบปิดแล้วให้เราไปติดต่อพนักงานนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอัปเดตใหม่และอีกอันนึงก็คือในเรื่องของรถเมล์ก็เหมือนกันนะคะในรถเมล์เนี่ยนอกจากเราสแกนขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะเชื่อม health code เราว่าเป็นสีเขียวหรือเปล่าคือถ้าหากว่าไม่เป็นสีเขียวมันก็จะแจ้งเตือนแล้วแต่ว่ารถเมล์เนี่ยคนขับบางคันเขาก็จะดูด้วยว่าเรา health code เราเป็นสีเขียวปกติหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในชีวิต New Normal ในปักกิ่งในขณะนี้นะคะ แล้วก็ที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแล้วมีอีกประเด็นนึงประเด็นสุดท้ายเลยก็คือว่าตอนนี้นะคะในร้านค้าหรือว่าที่ไหนก็ตามที่เราไปอ่ะเขาจะมีป้ายบอกเลยว่าคือผลตรวจโควิดอ่ะต้องอยู่ภายในไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนหน้านี้คือ48ชั่วโมงตอนหลังก็คือให้เป็น72ชั่วโมงก็หมายความว่าให้3วันถ้าหากว่าไอ้ตัว PCR ผล PCR เรายังขึ้นเป็น 1-2 วันอย่างเงี้ยว่ายังมีผลเป็นลบอยู่อ่ะนั่นอ่ะเข้าไปได้นะคะแต่ถ้าหากว่าเกิน3วันอ่ะบางทีเขาก็ไม่ให้เข้าไปแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ยามด้วยนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของ <laughs> ชีวิตชาวปักกิ่งยาม New Normal ในปัจจุบันนะคะไว้ดาวจะมาพูดเรื่องอื่นๆนะคะที่น่าสนใจอีกในคลิปหน้านะคะติดตามกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ